เป็นงานซ่อมนะฮะเป็นงานซ่อมอันนี้เป็นเกียร์ที่ลูกค้ามาซ่อมเนาะ นะฮะ นี่น่าจะซ่อมเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว แต่ที่กำลังซ่อมมีนะฮะอันนี้ของเราก็ ซึ่งอะไหล่ของเรานะมีเยอะนะฮะอะไหล่เป็นอะไหล่ที่เรา แกะซ่อมนะแกะซ่อมแล้วก็เอาแบบ นะฮะ เป็นกองเลยฮะตอนนี้ของใหม่นะเนี่ย อันนี้เป็นของใหม่เนาะ มีอะไรก็ซ่อมได้นะฮะซ่อมได้ ของเราเราก็มีช่างของเราประจำร้านของเรานะฮะ ช่างนบนะฮะช่างนบ นะฮะ นี่คือช่างนบนะฮะ ซึ่งด้านบนก็เป็นตะกร้อนะเป็นตะกร้อเป็นยอนะครับนะฮะ เป็นตะกร้อเป็นยอแล้วก็ เพื่อนำส่งลูกค้าเนาะนะฮะ แต่ส่วนมากเราจะ ถ้ามีของซ่อมนะมาซ่อมได้นะฮะมาซ่อมได้ ของทุกอย่างทำไปแล้วมันก็ต้องสึกหรอเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่อันนี้ทำเสร็จแล้วฮะเหลือพ่นสีแล้วก็จะไปใส่แท่นนะฮะแท่นอยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมแท่นนะฮะ ทำสีแล้วไปพ่นสีนะอันนี้เสร็จแล้วนะฮะ เกียงเราเยอะนะพูดถึงนะฮะของลูกค้าที่เอามาซ่อมก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้ของเราก็มีเป็นกองเนาะมีเป็นกอง นี่ก็เป็นมีหน้าที่เจาะนะฮะมีหน้าที่เจาะ แผนกเจาะ รูนะฮะเจาะรู นี่ก็เป็นตะกร้อนะฮะเป็นตะกร้อที่ทำเสร็จแล้วมาส่งเนาะที่ผมเอามาส่ง นะฮะเอามาส่งก็เป็นยอนะฮะเป็นยอ เนี่ย ยอเพื่อจะตีเอาไปใช้ตีน้ำนะฮะ
บอกพอเสร็จแล้วเป็นแบบนี้บอก
นี่ไงฮะเสร็จแล้วเนี่ยมาประจอดแล้วจะมาประกอบอย่างเงี้ยเนี่ย นะฮะนี่ครับ มีเยอะครับมีเยอะมีเป็นกองเลยฮะ ของเรามีเยอะมากฮะ แต่ใครไม่เคยนะก็อาจจะแบบดูเหมือน เรียกไม่ถูกกันเนาะนะฮะเรียกไม่ถูก
แล้วโน่นเนี่ยพาไปดูเลยแผนกเครื่องด้วยตายคนด้วย
นะฮะเยอะมากฮะยอย เป็นกองเลยฮะ นี่สามารถเอาไปทำเป็นอะไหล่รถได้เป็นอะไหล่ของมือสองนะฮะเป็นอะไหล่มือสองรถเกิดว่าเพลากลางอะไรขาดนะ เราสามารถเอาไปทำเป็นอะไหล่ได้นะฮะเป็นอะไหล่ได้เพราะของยังดีอยู่นะฮะเป็นของใหม่ นะฮะเป็นของใหม่
มานะ งั้นไม่ต้องให้ช่างเข้ามาแล้วนะ พอดีผมกลับมาถึงก่อนเวลานะผมก็เลยจัดการเองละ โอเคครับ
นะฮะ
หลังถ่ายโชว์เลย
มีอะไรก็
แผนกเครื่อง
สามารถซ่อมได้เนาะนี่ก็เป็นยอเหลี่ยมยอตะกร้อที่ผมทำนะฮะเป็น จะเป็นตะกร้อส่วนนี้นะแล้วก็มีข้อต่อนะฮะมีข้อต่อแบบนี้นะ บรรจุกระถุงนะฮะบรรจุกระถุงแล้วก็
ธรรมดาแก
เอามาประกอบเนาะอันนี้เป็น ที่เราทำแล้วนะอันนี้ประกอบ เหลือจะไปเชื่อมใส่นะ ไม่เชื่อมใส่ตัวนี้ เนี่ยใส่ตัวนี้เนี่ยใส่นี้นะฮะ
ฉันจำได้ว่า ชายบ้านนอกคนนี้
นี่ครับไปเชื่อมใส่ตัวนี้นะฮะเพราะว่าทาง เราประกอบเองนะทำเองประกอบเองซ่อมเองนะครับ
ก็ใช่น่ะสิ ถ้าไม่ใช่บ้านฉันแล้วจะเป็นบ้านใครล่ะบ้านนายเหรอ
นี่ก็เป็นหน้าที่นะฮะเป็นช่าง
แจ้งว่า
ประจำร้านเรา
จะมีช่างมาล้างชักโครก
เป็นช่างประจำร้านเรา
ที่แท้ เป็นนายนี่เอง
ซ่อมเยอะนะฮะ นี่เชื่อมไว้ส่งลูกค้าเลยโดยตรงเลยนะฮะ เยอะมากนะฮะ ถามว่าเรียกถูกกันไหม <laughs> ก็คงไม่ถูกกันแล้วเนาะ นะฮะก็คงไม่ถูกเท่าไหร่นะ นะฮะ นี่เป็นยอยางที่เสร็จแล้วเนาะจากเป็นแผ่นตะกี้นะฮะ เรามาเชื่อมใส่เชื่อมใส่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ทำเสร็จแล้วฮะจากหัวเกียร์เปล่าตะกี้เนาะ นะฮะทำเสร็จแล้วก็จะพ่นสีแล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะจะเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นอย่างนี้ นะฮะ ซึ่งของเราจะพร้อมส่งเนาะ นะฮะร้านสินสมุทรฟาร์มนะฮะร้านสินสมุทรฟาร์มมาสั่งได้นะฮะ สินสมุทรฟาร์ม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ว่ายังไม่ทำเนาะเดี๋ยวต้องเอาไปผ่าเกียร์ผ่าอะไรอีกนะฮะมีเยอะนะฮะ อันนี้เสร็จแล้วนะเตรียมส่งลูกค้าอันนี้ขาย ส่งลูกค้านะครับ ตั้งไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะฮะเป็นอะไร ซึ่งอะไรเราก็มีเยอะนะครับอะไรเราก็มีไม่ใช่น้อยนะ มีเยอะนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นะฮะเป็นเกียร์ ระบบนี้เป็นสองระบบนะฮะสองระบบ นะครับเป็นสองระบบ ใช้ เครื่องมอเตอร์ก็ได้ใช้เครื่องคูโบต้าก็ได้นะฮะ สามารถใช้เป็นสองระบบได้นะฮะไปต่อสองระบบเอา นะฮะ ส่วนนี้ก็ลูกค้าก็ทำมาส่งนะฮะ ก็จะมีหลายเจ้าอยู่นะครับอันนี้เป็นยอยแท็กนะฮะเนี่ย
แล้วนะครับ
เป็นยอยแท็ก นะฮะ
เดี๋ยวผมมีธุระต้องไปต่อ
ตัวนี้เป็นยอยแท็ก
ผมไปเรียบร้อย
นะฮะนี่ฮะ ส่วนมันเป็นยอยเขาเรียกยอยยางนะฮะส่วนมาก ถ้าบ่อน้ำลึกนะฮะบ่อน้ำลึกเราจะใช้ ยอยแท็ก นะฮะเพราะว่ามีการสึกหรอยากเนาะ มีทั้งแบบหน้าแปลนและไม่เป็นแบบนี้ก็มีนะฮะ เป็นไอ้นี่รถนะฮะเนี่ยเห็นไหม ผมว่านะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่ก็หนักนิดนึงเนาะแต่ถามว่าทนไหมก็ทนอยู่ ตรงนี้ก็ยังว่าแหละครับเพราะว่าทาง เนี่ยบางคนนะบางเจ้าเขาจะใช้ เขาต่อยาวอย่างนี้เลยนี่ฮะ เขาต่อยาวอย่างนี้เลยฮะนี่เมตรหนึ่งนะฮะเมตรหนึ่ง1 เมตรนะฮะ ถ้าเจ้าไหนที่เขาใช้บ่อลึกหรือว่าไกลนะฮะ
นี่ฉันจะพูดเรื่องคนกลับมาเพื่ออะไร
เขาจะใช้อย่างนี้เลย จะใช้ต่อเข้าไปจะต่อประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ เส้นต่อเส้นเลยพูดง่ายๆนะฮะเส้นต่อเส้นนะฮะ
ก็ยังมายุ่งกับไออีก
เป็นเส้นต่อเส้นนะครับ
ไอ้ฟังพี่นะ
นี่เป็นน็อตธรรมดานะครับน็อตธรรมดาไม่ใช่น็อตเลสแต่น็อตเลสของเราก็มีนะฮะ
ว่าพี่จะเลิก
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเอาว่าเป็นจะเอาน็อตเลสหรือน็อตเหล็กนะฮะมีสองอย่าง
ไอ้
นะฮะ
ฟังพี่ก่อน
นี่แกกล้าได้ยังไง
นี่ก็เป็นยอยแบบ ที่เราต้องเอาไปตัดนะเอาไปตัดเอาไป ตัดแล้วก็เอาไปทำเอาไปต่อใส่แป๊บเนาะไปใส่ข้อต่อนะ เพื่อใช้งาน เป็นกองครับ
ไปอ่อย
ก็มีเยอะเนาะมีเยอะ
นั่นแหละที่มาตามจนฉันไม่เลิก หัดดูแลผัวตัวเองด้วย
ของเรานะฮะของเราเป็นของที่มาตรฐานนะฮะ
ฟังเขาอีก
เป็นของที่มาตรฐาน อันนี้ก็เป็น บิ๊กเอ็มใหญ่นะฮะบิ๊กเอ็มใหญ่ตัวนี้นะฮะ ซึ่งส่วนมากลูกค้าเรียกใช้อย่างนี้นะฮะ เป็นบิ๊กเอ็มใหญ่คือตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นบิ๊กเอ็มใหญ่ แต่ว่าทาง มีบิ๊กเอ็มใหญ่แล้วก็มี ยอยรวมยอยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะยอยรวมนะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นบิ๊กเอ็มใหญ่เนาะบิ๊กเอ็มใหญ่ นี่ยอยรวมอยู่นี่นะฮะ มีเล็กใหญ่นะฮะอันนี้เป็นแบบใหญ่อันนี้แบบเล็กนะฮะ
กล้าได้ยังไงมาตบสามีฉัน
อันนี้เป็นแบบเล็กเนาะเนี่ยนะฮะ
นี่นายยังกล้ามาเจอน้องสาวฉันอีกเหรอ
ตรงนี้นะฮะอันนี้แบบใหญ่เนาะแบบใหญ่
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่า
นี่เป็นยอยแท็ก
ไอ้ก็เป็นคนดูแลนายมาตลอด
เป็นยอยแท็กนะครับ
นายก็มีคนดูแลใหม่แล้ว นายยังกล้ามาเยาะเย้ยน้องสาวฉันอีกเหรอ
ที่ได้ยินเสียงคือเขาเปิด YouTube มาฟังเนาะแก้เหงานะฮะทำไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
ไม่ต้อนรับพวกคุณ
ฟังอะไรไปด้วยเนาะ สามารถเปิดได้เนาะแก้เหงา
กล้ายังไงวะไอ้ฉัน
งั้นก็จะเหงา <laughs> อย่างนี้ก็มีนะครับเป็นยอยบูทอีกอย่างหนึ่งมันมีสองอย่างนะฮะ
ก็เป็นผู้จัดการ
อันนี้เป็นยอยบูท super lean นะฮะ super lean ตัวนี้นะเป็น super lean นะ ข้างในจะเป็น super lean นะฮะเนี่ยข้างในนี้เป็น super lean
เป็นลูกสาว
super lean อัดเข้าไปนะครับเป็นเหล็กนอกเป็น super lean แล้วมาแต้มเอาแล้วมาออกใส่เอานะฮะ นี่ฮะบางคนลูกค้าบางคนก็ชอบใช้อย่างนี้นะฮะเขาว่าทน นะ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าทนเนาะ เนี่ย จะถามว่าทนไหมก็ทนก็ทนนะฮะแล้วแต่คนใช้ แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกใช้เลยนะ แล้วแต่เลย ซึ่งเราจะซื้อเป็นอะไรก็ได้ฮะเนี่ยฮะเป็นอะไร นะฮะเป็นอะไรแล้วเอาไป ทำเองก็ได้อะไรก็ได้เนาะ ที่ได้ยินเสียงคือเขาดูละครนะฮะคนงาน ทำงานไปฟังเพลงไปดูละครไปนะฮะ ชิวๆว่าง่าย งั้นก็จะเหงา <laughs> อันนู้นคือแผ่นยางนะครับแผ่นยางที่เราเอามาใส่ทำเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนู้นเป็นแผ่นยางเปล่านะฮะอันนู้นตัวนู้น แผ่นยางเปล่าเพื่อเอามาทำตัวนี้นะฮะเป็นยางตัวนี้นะฮะเอามาทำตัวนี้ นะครับ ทำตัวนี้ แล้วก็ ส่วนมากก็จะใช้เป็นแบบยอยยางก็ส่วนใหญ่ เพราะว่าดูการดูแลง่ายนะฮะการดูแลง่ายแล้วก็ ทนนะฮะไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะในตรงนี้ นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลยนะ อันนี้ลูกค้าก็เอามาซ่อมก็มีนะครับของที่นั่นแล้วเราก็จะซ่อม ส่วนนี้ก็เป็นแผนกเจาะนะฮะเจาะเหล็ก เนาะนะฮะ เจาะแผ่น เพื่อเอาไปใส่ยอยยางนะฮะใส่ยอยยางนี่ฮะ ไปใส่ยอยยาง นี่คือระบบงานของเรานะฮะส่วนนี้ก็เป็นเลสนะฮะเป็นเลสที่ไป ทำตะกร้อนะฮะทำตะกร้อทำอะไรที่ผมทำอยู่เนาะ ส่วนนี้เกียร์นะเกียร์ใหม่ที่ผมบอกให้ฟังเนาะ นี่ครับก็จะมาใส่แท่นตัวนี้เนาะมาใส่แท่นเนี่ยนะฮะแท่นเขามีอยู่แล้วเนาะ อันนี้เกียร์ซ่อมนะฮะเกียร์ซ่อมของลูกค้าเขานะตัวนี้ นี่เป็นยางที่เราไปใส่แผ่นนะฮะที่เจาะมาจะเป็นอย่างนี้นะ เจาะรูมาจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาใส่ เอามาใส่อย่างนี้เนี่ย มาใส่อย่างนี้นะฮะใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาแป๊บใส่ไปเนาะตัวนี้ ก็หลายขั้นตอนอยู่เนาะแต่มันก็โอเคอยู่เนาะ
มีเรียกขายเหรอ
มีขายตัวนี้ นะ แล้วก็จะมีเป็นทุ่นเนาะขายทุ่นขายอะไรเนาะ ตามระบบของเขา เพราะของต้องใช้นะของบ่อกุ้งบ่อปลาต้องใช้ ส่วนนี้เป็นเกียร์นอกนะฮะ นี่ฮะกองนี้เป็นเกียร์นอกเดี๋ยวต้องไปผ่าอีกอะไรอีก นะ นี่ฮะ ก็หลายขั้นตอนอยู่นะฮะ ส่วนนี้ช่างนบนะฮะช่างประจำร้านก็จะดูว่าเป็นเพราะอะไร สาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะ สาเหตุเกิดขึ้นจากอะไร
น้ำปู
เขาบอกว่าตัวเป็นช่างก็บอกว่าเป็นตัวก้ามปูนะครับตัวก้ามปูนี่ ตัวสำคัญเลยนะฮะ ตัวก้ามปู นะฮะ ถ้าใส่ไม่ดีนะฮะใส่ไม่ดีก็จะหลุด หรือใช้งานไม่ได้ใช้ได้อาจจะใช้ไม่ทนอะไรประมาณนั้นนะฮะ เขาจะทดลองดูนะ ถึงตัวก้ามปูเราก็ไปให้เขาไอ้นี่มานะฮะ ไปให้เขาทำตัวก้ามปูใหม่ให้เขาใส่ตัว เขาเรียกอะไรล่ะ ไปเชื่อมตัวก้ามปูไปพอกเรียกพอกนะฮะ
ใช้ไปแล้วมันสึกแล้วเราไปพอก
นะฮะ ไปพอกแล้วก็ เอามาตกแต่งให้มันเหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายๆเนาะ แล้วก็มาลองใส่ดูอะไรดูนะฮะ อันนี้ จะถอดมาแบบนั้นนะฮะอันนี้พอถอดมาแล้วจะเป็นแบบนั้นนะฮะเป็นแบบนั้น นะฮะ อันนี้ช่างนบนะฮะช่างนบของเราเองฮะ ช่างประจำร้านเราฮะ ถ้าเป็นผมผมคงงงนะฮะคง เพราะเราไม่ได้ ทำประจำเนี่ยเราก็งงอยู่นะฮะ ต้องทำแบบเรื่อยๆนะฮะแล้ว ช่างก็จะรู้สาเหตุนะฮะช่างก็จะรู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรอะไรยังไงนะฮะต้องสังเกตนิดนึงด้วยเนาะเพราะว่ามัน ข้างในอ่ะบางทีเป็นสิ่งที่เป็น ละเอียดนะฮะ มันละเอียดพอสมควรถ้าคนไม่สังเกตก็จะเลยตามเลยนะฮะพอไปใช้งานแล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้นะฮะเอาไปแล้วก็ ไปใช้ได้แต่ใช้ไม่ทนหรือใช้ไม่นานนะฮะตรงนี้ ก็จะเสียชื่อเราอีกเนาะถ้าพูดถึงเราไม่ได้ดูแลตรงนั้นเนาะ เราก็ แล้วแต่ช่างว่าเพราะว่าช่าง นบเขาก็ช่างสังเกตนะฮะช่างสังเกต ฮะ ที่สิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็สังเกตดู เป็นเพราะอะไรอะไรยังไงเนาะ แล้วเป็นเราก็งงนะฮะเพราะเราไม่ค่อยสัมผัส บ่อยเหมือนช่างนบเขาเนาะ นี่ฮะ อันนี้เป็นของข้างในเครื่องในมันเห็นนะ เรามาตกแต่งเอาเนาะ นะฮะตรงนี้ ก็ลำบากอยู่เนาะเพราะว่าพูดถึงว่าแต่เครื่องเขา ของเข้ามาจากนอกเนาะ ของเขางานของเขาจะใช้ได้ประมาณ5 ปีแล้วเขาจะโละทิ้งออกมาเลย นะฮะแล้วเราก็มาแปลงใส่เอาบางคนเขาก็เอาจากอะไหล่ตรงนี้แหละมาทำใส่รถนะฮะ สามารถเอาทำเป็นอะไหล่มือสองได้นะฮะเป็นอะไหล่มือสองได้ อันนี้ก็ติดนะฮะ เนี่ย แต่ตอนนี้เป็นเกียร์นอกนะฮะเกียร์นอกเกียร์ในมันมีเกียร์นอกด้วยเกียร์ในด้วยเนาะตรงนี้ นะครับเป็นเกียร์นอกเกียร์ในนะฮะ ส่วนนี้เป็นเกียร์ในนะ ตัวนี้ สังเกตยังไง สังเกตเขาจะมีจุดสังเกตของเขาว่าเกียร์นอกเกียร์ในว่าสังเกตยังไงเนาะ แตกต่างกันไม่มากนะฮะบางทีเราดูอาจไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเป็นของนอกและของในนะฮะ สำหรับเกียร์นะ ต้องคนคุกคีนิดนึงนะฮะคุกคีนิดนึงก็จะรู้ ถ้าไม่คุกคีก็จะไม่รู้เนาะอันนี้เราก็ เข้าใจอยู่เนาะตรงนี้เนาะ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะเพราะว่า <laughs> ลุงก็เปิดเพลง หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ เพราะว่าเสียงเพลงเข้าเนาะเสียงเพลงเข้า นี่ฮะเขาจะไปเขาจะ ลองดูเขาจะทำดูนะฮะ เนี่ยเขาจะวนอยู่อย่างนั้น ให้มันคล่องนะฮะ บางทีลงไม่สนิท ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เสียงเพลงเข้าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะ <laughs> ถ้าติดลิขสิทธิ์เสียตายเลยเสียดายเลยฮะ จะไปบอกลุงให้ปิดก่อนก็ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยว AI <laughs> ตรวจสอบยุ่งเลย ตอนนี้วันนี้ก็ขอบคุณแค่นี้ก่อนนะฮะแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ